เขาก็ให้แม่กดตัวเลขแม่ก็หน้ามืดตามัวเพราะตอนนั้นแม่เพิ่งตื่นนอนกดตัวเลขไปจำนวน 400,000 บาทเล่นแม่ทั้งหมดตัวเลย ก็คือแม่ไปหลังจากกลับจากทำงานแล้วแม่ก็นอนพักอยู่ที่ห้องนะคะแล้วก็รอบบ่ายแม่ตื่นขึ้นมามีข้อความจาก เพจเข้า แต่ว่าเรามาสืบรู้อีกทีว่ามันเป็นของบัญชีม้า ตอนแรกก็มีพนักงานโทรเข้าแม่ ให้แม่โทรให้แม่เข้าไปที่เพจพอเข้าไปแล้วเขาก็จะบอกให้เรา add ไลน์เป็นเพื่อนเขาตรงเพจ แล้วทีนี้เราก็ได้คุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไม่ทราบชื่อ แล้วเขาก็โอนให้กับผู้หญิงคนที่ชื่อ ยุพานกน้อยซึ่งยุพานกน้อยก็ให้เราเข้าไปที่ธนาคาร พอเข้าไปธนาคารเสร็จเขาก็บอกว่า สินค้าแม่สั่งสินค้าไป2 ชิ้นเป็นเสื้อมาม่านะเป็นเสื้อมาม่า2 ตัว ก็คือเขาบอกว่าสินค้าของเราเสียหาย เราก็บอกว่าช่วยตามให้หน่อยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะเคลมสินค้าให้ในราคา310 บาท แล้วยังไงก็ไม่รู้เขาก็ให้แม่กดตัวเลขแม่ก็หน้ามืดตามัวเพราะตอนนั้นแม่เพิ่งตื่นนอนกดตัวเลขไปจำนวน 400,000 บาทเขาบอกว่าให้กด 400,000 แต่ตัวเขาอะไปแบ่งแยกยังไงก็ไม่รู้เข้าไป 200,000 กว่าเข้าไป 290,000 เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ประมาณนี้ 200,000 เกือบ 300,000 เล่นแม่ทั้งหมดตัวเลยแล้วแม่มารู้สึกตัวอีกทีก็คือเราสแกนใช้สแกนใบหน้านะคะ สแกนใบหน้าสแกนแล้วสแกนอีกประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งอ่ะแม่ปั้งทำให้เขาอ่ะด้วยความที่แม่ อยากจะได้สินค้าของแม่คืน อยากจะได้เงินเคลม ก็โดนเข้าไป 290,000 ค่ะ มีหลักฐานครบนะคะมีหลักฐานการยืนยันการโอนครบค่ะ แล้วก็ไปแจ้งความแจ้งความที่44141อะไรเนี่ยแหละ แจ้งที่ไซเบอร์ แล้วเขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งให้ ตอนแรกอ่ะเราโทรไปที่ธนาคารใหญ่ก่อนธนาคารกรุงนะไทยพาณิชย์ของแม่โทรไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์เขาบอกเขาก็ประสานงานให้กับไซเบอร์ตรงนี้ พอประสานงานเสร็จเขาก็บอกว่าอายัดบัญชีแล้ว แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าให้ไปแจ้งความ เอาตรงเนี้ยเอาเลขหมายเนี่ยไปแจ้งความที่สน.สายไหมแม่ก็ไปแจ้ง เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ว่าแม่แหละเขาก็ว่าแม่ทำไมโอนง่ายโอนได้อย่างนี้เงินเป็นแสนแม่บอกว่าไม่รู้อะไรดลใจให้แม่โอนไง เราไม่ได้อ่านตัวเลขเลยเขาบอกว่านี่นะใส่เป็นตัวเลขเท่านี้เท่านี้นะ แม่ก็มานั่งอ่านแต่เราไม่รู้ไงว่าเขาจะดึงเงินของเราปรากฏว่าพอ พอไอ้นี่เสร็จเขาก็ดึงแชทของเขาออกเลย มีหลักฐานก็คือการโอนแต่ว่าเราไปขอคืนเราไปขอตรงปลายทางก็คือธนาคารกรุงเทพซึ่งเขาบอกว่าดำเนินการไม่ได้เพราะมันเป็นบัญชีม้า ตำรวจต้องมาดำเนินการอย่างเดียว
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ